รางวัลอื่น หลายรางวัลอยู่เนาะ
สวัสดีครับพ้อกันยามมื้อแลงตลาด ของกินธาตุหลวงยามมื้อแลงพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ซื้อตลาด มาหาเลาะซื้อแนวกินพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆ หาเลาะเบิ่งแนวกินหาเลาะเบิ่งแม่ค้า แม่ค้าทาง ลาว เบิ่งไหมครับมีแต่ผู้งามๆนะพี่น้อง เบิ่งตลาดเพิ่น อยู่ที่เวียงจันทน์
ลูกจะกินเลยก็บอก
ขนมจีบ คืออยู่ แต่ว่ากินบ่ได้ท้องมันดี กินได้แต่เบียร์ อันนี้แม่นหยังนี่คือใหญ่แท้นี่ โอ้ ขาหมู ของอยู่ของกินพี่น้องยำ ต้มไก่ โอ้มาทางนี้คือสิมันกินแกงหน่อไม้เนาะ ห่วยๆอยู่ ซื้อหยังเจ้าหยัง โอ้คืองามจัง วัดดอนแก้ โอ้ต้มไก่ขาฉีกกระดอกกระเดือฮะ ต้มไก่ ซื้อไปเฮ็ดคลิปด้วยเนาะ โอ้ซื้อไป โอเค ทอดปลา ไปกินแท้บ่พี่น้อง เอายัง คุณเนี่ย ฮะ แล้วก็
ของเจ้าอันแสนเจ็ดสิบ
อันนี้แม่นหยังนี่
หมูหัน
โอ้หมูหัน
เอาไหม
ฟังก่อนนี่มันขาหลัง อันนี้ขาหน้า
หมูหันหมูปิ้น
อันนี้มันหน้า หน้ากาก หน้ากาก
อันนี้ถึงโลเท่าไหร่ดิ
อันนี้โลสองแสนห้า ขามันโลหนึ่งแสนห้า
โลสองแสนห้า สี่ร้อยโลละสี่ร้อย เจ้านี่ก่อนนะ เจ้านี่ เอาเลย
เอาอย่างแซ่บเลือกเอาเอาอย่างแซ่บเอาบอลอะไรแซ่บเลือกเอา จะครึ่งเลย อะไรกัน เลือก
อืม
เอา อันนี้ของเขาถึงเท่าไหร่ก่อน
สองแสนห้า
เอา ยำ
เอาจังสิละ เอาจังสิละ
หมูหัน
แม่อันนี้กล้องเท่าไหร่
ของเราถึงจากโลนี่ โลครึ่ง
โลครึ่ง ถึงโลนึงเท่าไหร่
โลหนึ่งแสนห้า โลครึ่งสองแสนห้า
หมูหันหมูปิ้น
เอากล้องเอากล้องหนึ่งบ่สองกล้อง
สอง กิโลละสี่ สี่ร้อย กิโลไทยสี่ร้อยบาทกิโลละสี่ร้อยบาทพี่น้อง
เอานี่กล้องหนึ่งให้ได้พอเอาตัวนี้ได้ของน้อง
กิโลละสี่ร้อยบาท สองแสนห้า แสนหนึ่งสามแสนหนึ่งร้อยห้าสิบ แม่นพี่น้องกิโลละ สี่ร้อยบาท
มันเป็นยังแก่นถือกับอยู่ไทย อยู่ไทยโลละแปดร้อย
แม่นครับแม่นแม่ อันนี้เป็น ส้มเป็นแหนมพี่น้องมึงดู หมูยอ คอขาเนี่ยเว้ย เป็นยำจีนพี่น้องอันนี้
ถุงแล้วกู้เป็นตาแซ่บแท้
นี่ยัง
ถุงละ
บ่บ่บ่มัก
ลากู้
อิหยัง
ลากู้
ฮะ
เดี๋ยวสิพากินถุงเท่าไหร่น้อ
โอ้กินบ่บ่เป็นเด้อ
แล้วข้าวจีพร้อมบ่
อันนี้ข้าวจี่
ข้าวจีตะกอนข้าวจีก้อนหนึ่งบ่
เป็นขนมปังนะพี่น้องข้าวจี่อยู่ไทยนี่เป็น
เอาข้าวจีเพิ่มก้อนหนึ่งเด้อ
ข้าวจี่ทาไข่เด้ แต่ข้าวจี่อยู่ลาวเป็นขนมปัง
ค่ะ ลากูกินกับข้าวจี
ฮะ
ลากูกินกับข้าวจีอะนะ
เขาจี้
เออ
คอแขนจับ
เออ
เอาไว้ไกลมือเมียแล้วเมียจับฟาดหัวได้เลยพี่น้อง เขาจี้ เอออันนี้จังซี่จังแม่นอยู่ไทยกันเขาจี้อะ อันนั้น
ได้กินบ่
เขาปิ้ง
โอ้โทษครับ
อืมแต่แต่แซ่บนะ
คือเป็นตาแซ่บแต่ว่านี่
เอาปะเอาปะ เอาแต่ถ้วย
ข้าวบ่รู้ว่า
สามสิบห้าเอาสี่สิบนี่เนาะ
ไว้ตัวใหญ่ใหม่
คุณแม่รับประกันแซ่บ
แซ่บห้าน้องแซ่บ
เออ บ่แซ่บเอาโปมาคืนเพิ่นว่า แต่ว่าอย่าเอามาถึงนี่เอาแตะโปมันมาคืน
เอาแต่กระปูมาบอก
ครับ
ไข่ถุงเท่าไหร่
ไทยสามสิบห้า สามที่มาเอาเรื่องเหล่าได้แซ่บอันนี้ข้าวต้มหมูข้าวไก่น้อยเด้อ
อันนี้แม่นหยังครับเนี่ย
มันต้นมันสับปะหลังสับปะหลังปิ้ง
โอ้มัน
เสื่อม
มันพี่น้องมัน
เอาไข่ถุงหนึ่ง
อันเสื้อข้าวต้มหมูข้าวไก่น้อย แซ่บอันนี้แม่ห่อเอง
ป๊าดข้าวต้มนะ
ซิมบอใหญ่ซิม
โอ้
ข้าวต้มใหญ่ แซ่บอีหลี
ครับเป็นอยู่ไทยแกว่าก็มีแต่ข้าวต้มใบตองแล้วรุ่นนี้
บออันนี้นายใหญ่
อันนี้หนังนี่ป๊าป๊า
ครับ ฮะ
หนัง อันมันนี่มันนี่
แซ่บได้เสื่อมใส่เสื่อมใส่กะทิสด
โอ้
มันนี่
กินมัน
อันนี้โดดๆจะได้กินเด้
เออ
เอาบอซอยถุงนึงไหม เกี่ยวม่วง
พี่ครับถามเขาดูมันซื้อ
สามพันกีบแซ่บเอากะทิใส่แซ่บไว้บื้อนึงก็กินเลย หากินยากเลย โอ้แม่ปิ้ง
มันบ่แก่ดอกเนาะ
อืม
บ่แก่บ่
บอผู้ดี
แกละมัน
เอาตัวนี้ล่ะ
บอตัวเด็กแกเขาตัดทิม
แกใส่รถมา
อ่า
<laughs>
ตลกตลก
ครับ
ตลกจังเลย ขอบใจเด้อมือไม้มาซื้อข้าวต้ม
ครับ คัน คัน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 แซ่บสิมาซื้ออีกครับคันบ่แซ่บสิเอาโปขึ้นมาส่ง
จะมาซื้อไหม
<laughs> ครับ
มีหลายอย่าง
โอ้นี่หลายอย่างหลายแนว
บ้าบิน
หึ บ้าบิน
ได้กินบ้าบินก็หงจะกินบ้าบิน
ซื้อตัวแม่ค้าผู้งามปานนี้
เอา เอาบ่เอาตัวใดไส้ยังไส้บักพร้าวบ่
เออเออเอารถ ใส่ ใส่บักพร้าว
เอาไส้รวม ตัวบักพร้าว
เอาบ่ เอาร่วมก็ได้
เอารวมบ่เอารวมอันหนึ่งแน่
บ่ต้องชิมก็รู้ว่าแซ่บ
น่ะ
เบิ่งหน้าแม่ค้ารสหวานเจี๊ยบ
เท่าไหร่เนาะ
นี่พี่น้องจะแซ่บบ่ เพิ่นเฮ็ด
เช้าเอายังมาเรียก ได้มะพร้าวอ่ะ เอาแค่มะพร้าวอีกอันหนึง
ยืนท่าอยู่นี่เบิดมือก็ได้
ก็ไม่ใส่ละ
<laughs>
ไม่เป็นนี่นะ
พอดีสี่สิบหกพัน
ขนมกับเป็นตาแซ่บแม่ค้ากับผู้งามพี่น้องให้เบิ่งทุกคนนะ เอามาทางพี่บัด
อันเท่าไหร่นะ อันเท่าไหร่
แม่ค้าน้อย
ซื้อ
ซื้อหยัง แม่ค้าน้อย
เอาบ่เอาบ่
เอาและบ่
เอา เขาเป็นตะนายแถบบัตรเลย
ก็บักเกาลัดไหมคือหน่วยใหญ่เถอะวะ โอ้นะ หน่วยใหญ่ๆ บักเกาลัดพี่น้องหน่วยบักใหญ่เลย บัดอยู่ไทยคือมันหน่วยขอรอแค่แล้วอยู่เถอะ
เอากินให้
อิหยัง
ส้มหกละสิบพันเลยหอยสี่สิบใหม่ๆเลยเด้อหอยสาวหงเลยเท่านั้น
อยากได้นี่ไปเฮ็ด
ส้มที่เจ้า
ได้เด้
ส้มฝา
อยากได้
นี่นี่
อันนั้นแล้ว
ส้มไข่ฝา
เอาปะเอาข้ามปะเอื้อนปะ ข้ามปะเอื้อนปะเอาปะ
นี่ขามครับ
เอามาค่ะ
จะไปนี่ไง
มันต้นบ่มีนะมัน จะได้บ่มีมันต้นขายมันจะมาถามสลัดตัวเจ้า
สลัดสลัด
สิบห้า ตรงห้าสิบได้ใหม่
อืม ตรงละห้าสิบพัน
มีสลัดกับหมูยอเอายัง
นะ
มีผักกับมีหมูยอเอายัง
ไว้คอยบ่กินเนี่ย
ๆเอาจักถุงเจ้าเรื่องของแม่ขอบใจ
เอาบ่ เอาถุงเดียวนะ
อืม
เอาถุงหนึ่งเลยเด้อ
โดย
โอ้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 ไปตะง่อยบ่ล่ะ
อันนี้มันยังนี่ครับ
อันนี้อันนี้ขนมครก
ขนมครก
แมน
แต่ว่าบ่ได้อยู่ในครก
เอออยู่ในหม้อ
ฮ่า
กับ
ขนมครกแต่ว่าอยู่นอกครก
โคกแต่บ่ได้อยู่ในโคกแล้วอยู่นอกโคก
อยู่นอกครก
จะเว้าดี
<laughs> ของหวาน
ขอบใจเด้อ
เบิ่งเพิ่นเฮ็ดพี่น้อง นี่เนาะ
อืม
ปลา
หาบอนกินข้าว
เอาก็ตั้งย่างต่ำเนาะ
อันนี้อันนี้กล่องหนึ่ง
ปลาแซลมอนมึงหัว ระมุด เจ้ายัง
ก็คืออัน
อิหยังหอยนางรม
อืมหอยนางรม
ว่าเพชรแรดคือแท้ล่ะ
อืม
นัด
ฮะ ก็จะขึ้นโรงเรียนนะคะจะบอกก่อน งานเยอะ เอออยากเข้ากันกับแซ่บกันของอืม ออกมาซื้อแล้วหง ซื้อแต่แซ่บ เมี่ยงคำเมี่ยงคำ
ก็เป็นตลาดบ่ใหญ่พี่น้องแต่ว่าของกินอุดมสมบูรณ์แน่ มีซุอย่างซุแนว
เมี่ยงคำเมี่ยงคำ
เมี่ยงผักตัวนี้
เมี่ยงคำ เป็นแบบแซ่บ
คันเมี่ยงคำมันก็ต้องเอาคำคำ
เท่าไหร่เนาะ
ที่สามสิบห้า
สามสิบห้า
พ่อค้ารูปหล่อพุ่น <laughs>
ใจเด้อ
ว่า ฮะ
คิดว่านะ กินได้แล้วเออเอากินไปเลย
หึ ว่า กินบ่กินก็ซื้อซะบ่ร้านเนี่ย
โรตีซะนะ
<laughs> เอออยากอยู่ ซื้อนะ
โรตีปะ
เออแต่บ่ใส่ไข่เด้อ บ่ใส่ไข่
เอาไปปล่อยทองนะเดี๋ยวไปใส่ไข่เด้อ
โรตีเอามาใส่ไข่เอาใส่เอาอย่างใส่อย่าง
เออ
สามหาจ่ายเขาเลยนะ
โรตีอะเด้อบ่ใส่ไข่ เอาแผ่นหนึ่งเท่าไหร่นะ สามพันบ่อ่ะใจก่อนย่างเลาะให้เพื่อนท่าเอา
ไม่
นะเอา
ขายอยู่นี่ก็ท่าเด้
เออยืนท่ายืนละ
อืม
ยืนเบิ่งผู้สาวเฮ็ด
อืม คักโพด แซ่บบ่แซ่บข้อยก็สิมาซื้ออีกเด้อมื้อหน้า
สี่มันเนาะ
อืม แม่นครับ
โรตีอันนี้โรตีครับ
นี่ร้านเพิ่น
ร้านนี้หน้าครับ
ร้านนี้หน้าโรตี
มาแต่จังหวัดไหนครับ
ผมมามาแต่ สกลนครครับ
ตะโกนบอก
ครับผม
อำเภอไหนครับ
อำเภอสว่าง
อำเภอสว่างแดนดินบอก
แม่นครับ
เราเคยไปมาแล้วใกล้อุดรไหมครับ
อ๋อแม่นครับแม่น
แถวหาดคาเฟ่บอก
อ๋อเครื่องคาเฟ่เครื่องบินบ่ครับ
ครับแมนแมนคาเฟ่เครื่องบินครับ
อ่าผมก็อยู่นั่นแหละครับ
แถวนั้นมันบอก
อยู่แถวนั้นครับผม
โรตีครับ
ทาน ซื้อโรตีกันบ่ครับ
แม่ซื้อแล้วครับ
อ๋อ
ตามซื้อไปแล้วสามสิบห้าวันครับ
อ๋อครับครับ ไปเที่ยวดูบ่ครับอยู่อั่นไทย
ที่ไหนครับ
ไปเที่ยวไทยดูบ่
มีบางครั้งบางข้าวครับอันนี้แบบมีเวลาแบบมีเงินครับ
อ๋อ ครับ
เพื่อนเขาเลือกได้อยากไปอันนี้แหละ ไปสารคาม
มาแล้วครับ
จะไปหลายจังหวัดอยู่มีโอกาส
ครับครับครับ
ก็ภาคอีสานครับ
อ๋อ แต่เฮาเที่ยวเราดอนมาใกล้เนาะไปง่ายมากเลย อ๋อ ไปไกล
แล้วพอย่างมากไปได้ละ
อ๋อ
ก็ครับ ไปอุดรเลย
อ๋อ
ของไอ้บนใส่ไข่บ่
แม่แม่
คือว่ามันมันไกลเนาะ ไปง่ายมากง่าย
ไปอีเดีย ไปอีเดีย
อย่าปล่อยขอยทิ่มเด้อข่อยเมียบ้านบ่ถึกเด้
กลับไทยบอก
ว่าครับมา เฮ็ดธุระครับอยู่
ไม่ยังหรอก
มาเฮ็ดธุระอยู่เวียงนี่แหละครับ
บ่ได้กลับบอก
เอ่อน่าจะอาทิตย์หน้าครับอาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าเป็นบอก
ครับ
ทางทางขับรถเลยเหรอกลับทางรถเลยเหรอรถยนต์
แม่นครับเพราะว่าเอารถเขามา ฝากของอยู่แล้ว
เรียนมวนลงอ่ะ
ของเขาใส่นมหน่อยเดียว ของเขาใส่นมหน่อยเดียวเลย ของเขาไม่ปล่อยทองแล้ว
ไม่บอกคนหน่อยหวานสำนาแม่ค้ามา
มันบอกว่าเขาแบบกินหวานเลย
อ๋อบ่บ่มักกินหวาน
แม่กินแบบพอดีอะ
อ๋อ แต่อยู่ไทยส่วนมากบ่ค่อยมีคนไทยขายเดะมีแต่ซุมเป็นเป็นแขกมาขาย
พวกอินเดียบอก
แม่นแม่น
อินเดียกับปากีแม่นเหรอ
แม่น
ก็เคยเห็นอยู่ตามริมทาง
แม่น
กรุงเทพก็หลาย
แม่น
เคยเคยซื้ออยู่
เพราะว่าคนไทยสิบ่ค่อยมีขายโรตี
แม่นแหละส่วนใหญ่จะเป็นพวกแบบอินเดียแบบ
แม่นครับแม่น
พวกมุสลิม
อยู่บ้านผมบ่อั่นผมบ่ค่อยซื้อกินนะครับแบบนี้
อ๋อ
เพราะว่า เบิ่งในคลิปแล้วเขาซุมอินเดียมันขายเลยบ่กล้าซื้อ
ยังเหรอครับ
เบิ่งในคลิปแล้วซุมอินเดียมัน <laughs> มันเนี่ยขายเลยบ่กล้าซื้อกินนะ
อ๋ออิน แต่ยากมากเนาะ
แม่นครับ
อินเดียกะโอ้หน่อยเดียวหน่อยเดียวหน่อยเดียว เป็นฝอยทองครับ ไว้กินโดนแล้วนะ พอละพอละฝอยฝอยทองแน่นเลย <laughs> กินเลยนะ
กินเลยว่ะ
แน่นแน่น ใส่กล่อง เลย
สั่งได้ ใส่แน่นๆ
แม่ครับใส่แน่นครับใส่กล่อง
แต่แต่อยู่ไทยมันบ่มีใส่แบบนี้เนาะ อยู่พอ
มันบ่มีได้ครับ
เห็นแต่ใส่ไข่เห็นแต่ใส่ไข่ไหม
เคยซื้อเคยกินอยู่เชียงรายมันเป็นแบบบ่มีอย่างนี้เชียงใหม่เชียงใหม่เชียงรายจะเป็นแบบเป็นแบบขาวๆเลย
เออ ครับ ครับ
เป็นมุสเป็นอาบังเป็นมุสลิมขาย โอเคอะไร ของอ้ายสร้างมาอย่างครับของอ้าย
ใส่อันธรรมดาครับผมผมบ่
ธรรมดา
ครับผม
บ่ใส่ไข่เนาะ
แม่นครับ
นมหลายบ่
นะ
ใส่นมหลายบ่
ใส่จักหน่อยครับมันสิเป็นเบาหวานครับ
เอาโรตี
มีท้ายเบิดมือก็ได้
ผู้สาวเฮ็ดเด้
เออผู้สาวเฮ็ด
กินเลยบ่หรือว่าใส่ถุง
ครับ
เออ ใส่ใส่กลับอ่ะ
ใส่
กลับไปแล้ว
ข้อยก็บอกบ่ถูกจักสิใส่กลับ
ใส่กล่องใส่กล่อง
ใส่กล่องเออ นี่อีกบ่ พอแล้วครับ
อืมหวานแล้วแซ่บ ขอนมเยอะๆขอนม
เอาอีกบ่
พอแล้วครับพอแล้ว น้ำแม่ค้าก็หวานพอแล้วซ้ำนี่ก็หวานแล้วครับ ไปแล้วครับกันแซ่บสิมาอุดหนุนไหม <laughs> ครับ ไปแล้วพี่น้องซื้อ โรตีมันเป็นตะกินวะ ซื้อโรตีน้ำผู้สาว จับไปนะ
เอาฮะ
ชิมโรตีผู้สาว
อืม เราจะพังใจ
ครับเนี่ย ซิมโรตีผู้สาวพี่น้อง อืมแป้งกรอบนุ่มเนี่ย
มันในรูปนาที
แม่ค้าก็งามโรตีก็แซ่บพี่น้อง ครับ อืม กินมื้อนี้ มื้ออื่นเบาหวาน ไปพี่น้อง
ระหว่างบนเอาแล้วอ่ะ
เออ
ไปแล้วหรอบ่
อยากว่าอยากกินน้ำส้มเหรอ
เอ๊ะ
กินน้ำส้มเหรอ
ใส่น้ำส้ม
เออมาน้ำส้ม
ไว้ยากอยู่
ไปเอาไป
ไปซื้อน้ำส้มกัน ที่ไป
น้ำส้มกันสิไปซื้อของ
เท่าไหร่แก้วเท่าไหร่
เอาเงินไปเอาแน่ เอาเงินไปนับเป็นยี่สิบเดือนมันบ่ของ
เอาเอา
เอาแบงค์ชิปนี่
เอาแบงค์สิบไป
แบงค์ชิปแบงค์ชิปนี่แบงค์กลางนี่เอาไปไปซื้อเอา ซื้อเอาบ่ไปนำเด้อ
ไปที่ไป เอาน้ำส้มมานะครับ
เอาเจ้าของ
เอาปองหนึ่งครับ
แปดพัน
แปดพันมาครับถือบ่ครับ พ่อบ่ทำเนี่ย
กายก็ยังได้ทอนอีก
ไกลบ่ครับ อืมผมใส่ เอา ฟองในหวานแล้วครับแล้วบ่ครับเนี่ย โอ้แม่ค้าก็งามน้ำส้มกับสิหวานน้ำหนาแม่ค้าแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูพุ่นน่ะ ไปแล้วครับ
แก้ผม
แล้วเบิดแล้วบ่
ข้าวจากยาง
โอ้ มื้อหน้าข่อยสิมาผู้เดียวดอกพี่น้องตลาดนี่
เอาค่ะ
มีคนมานำเพิ่นพาเมียไปพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง แม่ค้าตลาดนี่มีแต่ผู้งามๆพี่น้องเอ้ย มื้อหน้าข่อยสิมาผู้เดียวดอก
มาออกข้างก่อน
รถเพิ่นพี่น้อง โอ้รถแท็กซี่บ้านมันพี่น้องมันรถสีฟ้า
ไป
ไป เอาก็เป็นว่าซื้อของแล้วพี่น้องสิกลับบ้านแล้วบ้านนี่ไปคุ้มค่าพี่น้องเขามาใน ตลาดนี่
ให้เบิ่งพระธาตุหลวง
คุ้มค่าพี่น้องคุ้มค่า
ให้เบิ่งพระธาตุหลวงนะ
เมื่อหน้าสิมาผู้เดียวดอกตลาดนี่
เบิ่งพระธาตุหลวงนะ
ตลาดนี่ของกินกระแซบผู้สาวกระงาม เขาท้าพี่น้อง
คุณระบบ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
โอโดนจบค่ะ